นี่มาหาเนื้อไปก้อยครับโอ้น่องไล่ไหม ใส่หมองได้แซ่บก็มูนี่เอาไปลาบไหม
ได้เบิดได้
เออเอานี่ก็ได้นี่เอาจัก สองร้อย
เอาข้างในบ่
อะเอารวมเครื่องในเด้อ อันนี้อันนี้บ่เอาได้บ่
นี่บ่
ไอ้บ่อันนึงบ่อันนึงไหมเออ
ตัวนี้เนาะไอ้
เนี่ยเนี่ยตั้นนี่ตั้นนี่
นี่นะ
อ่ะ งามเลย นี่ครับมีเบิดทุกอย่างเลยเนื้อสดๆไหม โลสองร้อยแปดสิบบาท
เลือกเพียบ่ครับไอ้
เอาอยู่ครับ หัวน้ำ เอาหัวสองจังบาท
สิบบาท สองร้อยยี่สิบ เก้าบาท
โอ้เนื้องามเนาะ หอดเที่ยงหม้อเที่ยงด้วยนี่เบิดเลยนี่
ได้ไปเนาะ
อ่ะ เอาเห็ดก่อยครับ สองร้อยบาทบาทเจี๊ยบวันนี้ ก็คือแกง เออ ได้ครับอยู่ใกล้อยู่หน้าบ้านพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือ ก็กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆบรรยากาศบ้านพ่อเลี้ยงครับ ประมาณ ที่มาประมาณโลหนึ่งห่อโลหรอกห้าร้อยเมตร ฮอดถึงหมู่บ้าน ซื้อไปให้ลูกชายกินก่อนที่ไปโรงเรียน ก่อนจะไปกรุงเทพ เดี๋ยวครับแค่คลิปนี้ไว้ครับนี้นะครับเด้อ แต่ว่ามันเดือดเสียให้เบิ่ง บักลิ้นฟ้าไปเลี้ยงโดกดก จังหน่อยให้เบิ่งจังหน่อย และ บ้านหลังเล็กๆของเรา เรียนฟ้าดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เป็นปุ่มเป็นงนอยู่พุ่น กินกับก้อยพอดีเลย